นะครับในข้อ สิบสาม นะครับก็จะสอน สาม วิธีนะครับนะเป็นวิธีตรงซะสองวิธีนะครับแล้วก็วิธีลัดหนึ่งวิธีนะ วิธีตรงวิธีแรกเนี่ยก็คือใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว วิธีตรงวิธีที่สองก็คือใช้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ มาดูถ้าเป็นแบบสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ นะ อันนี้นะเขาบอกว่า เหมียวนะครับ จะผสมเครื่องดื่มเมนูพิเศษนะครับโดยใช้เครื่องดื่ม A นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องดื่ม A เนี่ย มันมีชา ผสมอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่อย่างทั่วถึง นะ แล้วก็ เครื่องดื่ม B นะครับมันจะมีชาอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ผสมเข้ากันอย่างทั่วถึงนะครับเช่นเดียวกันนะครับ นะ ถังเนี้ยนะครับก็ความจุก็เยอะอยู่ถังนี้ก็ความจุเยอะครับนะ อาจจะแต่ละถังเนี่ยอาจจะมีความจุถังละสามสิบลิตรสามสิบลิตรก็ได้นะ เอาละครับ เขาก็จะกด เครื่องดื่ม A มาจำนวนหนึ่งกดเครื่องดื่ม B มาจำนวนหนึ่งนะครับมาผสมกันลงในถังนี้ นะครับ นะให้ได้จำนวนทั้งหมดสิบห้าลิตร โดย เอามาผสมกันแล้วให้ได้สิบห้าลิตรเนี่ยนะครับ จะต้องทำให้มีปริมาณของชาเนี่ยนะครับ นะจะต้องทำให้มีปริมาณของชาเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ จะต้องทำให้มีปริมาณชา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคลองนึกครับ ตอนนี้เราจะใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับก็เลยสมมุติครับว่า เราจะกด เครื่องดื่ม A เนี่ยนะครับ ใช้เครื่องดื่ม A จำนวน A เล็กลิตรครับ นะ เทลงมาในนี้นะครับ A เล็กลิตรนะครับ นะเครื่องดื่ม A จำนวน A เล็กลิตร นะ แต่สองอย่างรวมกันเนี่ยต้องให้ได้สิบห้าลิตรงั้นก็ต้องใช้เครื่องดื่มชนิด B อีก เอาทั้งหมดที่ต้องการคือสิบห้าลิตรลบที่ได้มาแล้วจากเครื่องดื่ม A อีก A เล็กลิตร เพราะฉะนั้นก็จะใช้เครื่องดื่มชนิด B อีกสิบห้าลบ A ลิตร นะครับ เอาแล้วนะ ใน A ลิตรที่ลงมาตรงเนี้ยมันก็ต้องมีชาปะปนอยู่ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกอ่ะมันมีชาปะปนอยู่อย่างทั่วถึงครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะกดออกมากี่ลิตรก็ตามนะครับ มันก็จะมีชาปนอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าเรากดออกมาสี่ลิตร ก็จะมีชาปนอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่ลิตร ถ้าเรากดออกมา แปดลิตรก็จะมีชาปนอยู่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปดลิตร ถ้าเรากดออกมาสิบลิตร ก็จะมีชาปนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอโทษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบลิตร นะครับ โอเคนะ สมมุติเล่นๆนะครับถ้าเรากดออกมาสิบสองลิตร มันก็จะมีชาปนออกมานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบสองลิตรในเมื่อเรากดออกมา A ลิตรครับ มันก็ต้องมีชา ปนมาด้วยใช่ไหมครับมีชาปนอยู่ในนี้นะครับ มีชาปนอยู่นี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A ลิตรครับ เนี่ยถ้าใช้เครื่องดื่มชนิด A A เล็กลิตรจะมีชาปนอยู่นะครับนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ A เล็กลิตร นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก้าสิบส่วนร้อย เก้าสิบส่วนร้อยคูณด้วย A เล็กลิตร นะครับเนี่ยชาที่ลงมาด้วยนะครับมันจะมีชา ลงมาด้วยนะ เนี่ยที่เรากดมันออกมาเนี่ย A เล็กลิตรเนี่ย จะมีชาผสมปนลงมาด้วย เก้าสิบส่วนร้อยคูณ A เล็กลิตร นะครับแล้วก็มันก็ลงมาอยู่ในนี้นะครับ อ่า นะ ชาจำนวนนี้จะได้มาจากเครื่องดื่ม A นะครับ เช่นกันครับ เจ้าเครื่องดื่ม B นะครับ เราใช้มันเป็นจำนวน สิบห้าลบ A ลิตร ในเครื่องดื่ม B เนี่ยมันมีชาปนอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะปนอยู่อย่างทั่วถึงเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นสมมุติเล่นๆนะครับถ้าเรากดมันลงมาเนี่ยสองลิตร มันก็จะมีชาปนอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองลิตร ถ้าเรากดมันลงมาห้าลิตร มันก็จะมีชาปนอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าลิตรตอนนี้เรากดมันลงมาเนี่ย สิบห้าลบ A ลิตร นะมันก็ต้องมีชาปนอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าลบ A ลิตรครับ เนี่ยจะมีชาปนอยู่นะครับ ชาที่จะปนอยู่นะครับ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าลบ A ลิตร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หกสิบส่วนร้อยคูณด้วย สิบห้าลบ A นะ ชาจำนวนนี้ก็จะลงมาอยู่ในถังนี้ด้วย นะครับ นะแล้วชาตรงนี้กับชาตรงนี้รวมกันก็จะมากลายเป็นชาที่อยู่ในถังนี้นั่นเอง นะ แล้วชาในถังนี้มันมีอยู่แค่ไหนล่ะ อย่าลืมว่าตอนแรกเนี่ยถังนี้เป็นถังที่ว่างเปล่าไม่ได้มีอะไรเลยนะ กด เครื่องดื่ม A ลงมากดเครื่องดื่ม B ลงมามันถึงได้มี เครื่องดื่มทั้งหมดสิบห้าลิตรแล้วก็มีชาปนอยู่นะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีชาอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าลิตรนะ ก็เจ็ดสิบสองส่วนร้อยคูณด้วยสิบห้าลิตรนะครับในขณะนี้นะครับ นะ อ่ะ มันจะมีชาปนอยู่นะครับ เจ็ดสิบสองส่วนร้อย คูณด้วยสิบห้าลิตร นะครับ เอานะครับ ชาที่มีอยู่ในนี้ย่อมจะมาจาก ชาที่ปนอยู่ตรงนี้กับชาที่ปนอยู่ในนี้รวมกันใช่ไหมครับก็คือชาตรงนี้กับชาตรงนี้รวมกันจะเท่ากับชาที่ มีอยู่ในถังใบนี้ ก็เลยเขียนสมการได้แบบนี้นะครับเขียนความสัมพันธ์ได้แบบนี้ครับ ชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม A ที่เทลงมาเนี่ยนะครับ รวมกับชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม B ที่เทลงมานะครับ จะเท่ากับชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่มผสม นะ ชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม A นะ ชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม A นะที่เราเทลงมา A เล็กลิตรเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่เท่านี้ นะ ไปรวมกับ ชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม B นะชาที่ปนอยู่ในเครื่องดื่ม B เฉพาะส่วนที่เทลงมานะ นะ ก็คือตรงนี้เนาะ นะจะเท่ากับ ชาที่ ปะปนอยู่ในเครื่องดื่มผสมตอนนี้ นะ ชาที่มีอยู่ในนี้ไม่ได้ไม่ได้มาจากการที่เรา เอ่อเติมเพิ่มจากตรงไหนเข้าไปอีกนะครับ มันมีอยู่จากสิ่งที่มันปนอยู่แล้วในเครื่องดื่ม A ที่ไหลลงมากับปนอยู่แล้วในเครื่องดื่ม B ที่ไหลลงมานะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ ทุกวงเล็บ มีส่วนร้อยอยู่ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเรากำจัดส่วนร้อยนะครับ นะเราคูณด้วยร้อย เพื่อกำจัดส่วน นะคูณด้วยร้อยทั้งสมการ นะเพื่อกำจัดตัวส่วนนะครับ นะ พอคูณเอาร้อยคูณวงเล็บนี้นะครับส่วนร้อยก็หายไปก็เป็นเก้าสิบคูณ A ครับ เก้าสิบ A เอาร้อยคูณวงเล็บนี้ครับส่วนร้อยก็หายไปก็จะเป็นหกสิบคูณวงเล็บสิบห้าลบ A เอาร้อยคูณวงเล็บนี้ส่วนร้อยก็หายไปก็จะเป็นเจ็ดสิบสองคูณสิบห้า นะเก้าสิบ A เอาบวกหกสิบคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับบวกหกสิบคูณสิบห้าก็เป็นบวกเก้าร้อย บวกหกสิบคูณลบ A ก็เป็นลบหกสิบ A เจ็ดสิบสองคูณสิบห้าก็ได้หนึ่งพันแปดสิบนะครับ คูณย้ายตัวเลข บวกเก้าร้อยย้ายมาก็มาเป็นลบเก้าร้อยนะครับ ข้างนี้ก็จะเหลือ เก้าสิบ เอ ลบ หกสิบ เอ นะ ก็จะเป็น สามสิบ เอ ตรงนี้ลบกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ งั้นย้ายสามสิบนะครับจากตัวคูณย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องย้ายมาเป็นตัวหารนะครับหารด้วยสามสิบก็จะได้ A เท่ากับ หกนะครับ ใช้เครื่องดื่ม A เท่ากับ A เล็กลิตรใช้เครื่องดื่ม B เท่ากับสิบห้าลบ A นะครับ ใช้เครื่องดื่ม A เท่ากับ A เล็กลิตรก็คือหกลิตรใช้เครื่องดื่ม B เท่ากับสิบห้าลบ A ก็คือสิบห้าลบหก ก็คือเก้าลิตรนะครับ โอเค